การหาคนขับรถแทนเมื่อตัวเองรู้สึกว่ามึนเมานะครับถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างดีทีเดียวครับนี่จึงกลายเป็นแนวคิดการก่อตั้ง U Drink I Drive เป็นธุรกิจที่ช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนได้ติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณวีรพัฒน์คันธาครับ
สวัสดีครับ
U Drink I Drive คุณเมาเราขับ
ยังไงฝากดูแลเพื่อนผมด้วยนะครับ
คือหนึ่งในรูปแบบบริการสำหรับผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่ต้องการขับรถกลับบ้านในขณะที่ตัวเองมีอาการมึนเมา
ได้ครับผม
โดยบริษัทจะจัดส่งพนักงานเพื่อขับรถของลูกค้า และพาลูกค้าส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ก็จะเอาไปพูดปากต่อปากแล้วก็แนะนำกันนะคะ
ผู้ก่อตั้งธุรกิจนี้มองว่าการห้ามไม่ให้คนดื่มแอลกอฮอล์นั้นเป็นเรื่องยาก
จริงๆทุกวันนี้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ย ที่รู้โพสให้เราฟรีๆเลย
U Drink I Drive จึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการดื่มสังสรรค์และแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมไปพร้อมกัน
หนึ่งช่องทางเลยที่ on ground ของเรา นอกจากออกบูธก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีบริการของเราอะนะคะ เขาก็อาจจะต้องทิ้งรถไว้หรือว่าอาจจะต้องทำผิดกฎหมายโดยการที่ขับรถทั้งๆที่ดื่มไปแล้ว ดังนั้นบริการของเราเนี่ยตั้งใจที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ก็คือ ถ้าเขาดื่มไปแล้วเนี่ยแล้วนำรถไปเที่ยวด้วยเนี่ยขากลับเนี่ยคือไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทิ้งรถไว้หรือว่าจะกลับบ้านยังไงนะคะ ก็คือเราจะส่งคนไปขับรถให้ ถ้าคุณจะดื่มจะใช้ชีวิตอย่างสนุกเนี่ยคุณก็สามารถรับผิดชอบต่อสังคมได้ในขณะเดียวกันนะคะ
กลุ่มลูกค้าของ U Drink I Drive มีตั้งแต่ระดับนักศึกษาไปจนถึงวัยทำงาน แต่ที่เลือกใช้บริการเป็นอย่างมาก คือกลุ่มลูกค้าที่มีครอบครัวแล้ว เนื่องจากไม่ต้องการให้คนในครอบครัวรู้สึกกังวล หากจำเป็นต้องออกไปดื่มสังสรรค์ รวมทั้งยังมีพนักงานขับรถหญิงให้บริการสำหรับสาวๆที่ต้องการออกงานสังคม หรือไม่มั่นใจในการใช้บริการรถแท็กซี่ โดยมีพนักงานขับรถหญิง สิบห้า คน จากจำนวนพนักงานขับรถทั้งหมด ห้าสิบ คน ทุกคนจะมีการสวมใส่อุปกรณ์บลูทูธเพื่อสื่อสาร บันทึกภาพ และเสียง รวมถึงการพกพา จี พี เอส เพื่อให้บริษัทสามารถติดตามพิกัดได้ตลอดการเดินทาง
ค่ะเราจะถามข้อมูลอย่างละเอียดเลยว่าไปส่งหมู่บ้านที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยเราจะมี record ไว้อยู่แล้ว ก็คือจะทราบเลยว่าบ้านอยู่ตรงไหน แต่ว่าต้องขอเรียนตรงๆว่าลูกค้า U Drink I Drive อะค่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้เมาแบบทิ้งตัวขนาดนั้น คือจะเป็นคนที่ดื่มไปแล้วไม่ได้เมาขนาดขับไม่ไหวเลย แต่ว่าเขาไม่อยากจะเสี่ยงมากกว่าค่ะที่จะต้องเสี่ยงออกไปเจอด่านหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
สวัสดีค่ะ U Drink I Drive ยินดีให้บริการค่ะ
ขั้นตอนการใช้บริการไม่ยุ่งยาก เพียงแค่โทรศัพท์นัดเวลาและสถานที่ล่วงหน้า สามสิบ นาที พร้อมรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน ส่วนค่าบริการจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท และเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาททุกๆ ห้า กิโลเมตร สำหรับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรแรก และสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตร อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงเท่านี้ก็สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
รอยเท้านะครับ
ทั้งคนทั้งรถ โดยไม่ต้องเสี่ยงถูกจับ และกลายเป็นฆาตกร เนื่องจากอุบัติเหตุส่วนใหญ่บนท้องถนน เกิดจากพฤติกรรมเมาแล้วขับ
บริการจากบริษัทครับน้ำกับให้ยนต์ครับ
วีรพัฒน์คันทะ Voice ที วี รายงาน